เป็นโยมนี่บรรลุธรรมได้เด้อนาคามี บ่แม่นบวชเรื่องๆจังได้เด้ บ่แม่นบวชเรื่องๆแล้วหัวใจก็ถอดโกดเปลี่ยนหน่วยใหม่ก็หน่วยเก่าหั่นแหละกับนุ่งกางเกงนั่นน่ะ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ยังกิเลสคือเก่า เพราะนั้นอนาคามีคนนี้เป็นโยมนะ จิตตคหบดีรวยด้วยสร้างวัดอัมพากตะวันมัชฌิกาสน เลี้ยงพระ ทุกวันหลังวันพระ มีเท่าไหร่นิมนต์ไปฉันที่บ้านแล้วมาส่งท่านจะถามปัญหาถ้าพระตอบไม่ได้ท่านจะตอบแสดงธรรมให้ฟังพระพุทธเจ้ายกย่องเป็นอุบาสกที่แสดงธรรมเป็นเลิศพระบางองค์บรรลุธรรมเพราะได้ฟังธรรมจากอุบาสกคนนี้ วันหนึ่ง ท่านเลี้ยงพระเสร็จพระผู้หลักผู้ใหญ่ พระผู้น้อยเสร็จแล้วก็กลับวัดท่านก็สะพายบริขารไปถวายพระ ตามหลังไปวันนั้นมันเกิดความร้อนมาก พระผู้เฒ่าเดินยุบอยู่ยุบยัง ก็เลยจมโอ้ยว่าซั่น คือจังหนังนี่สิใหม่สิเปื่อยจะเป็นฮ้อนเด้ว่าซั่น พระองค์